แต่น้ำไม่มีเลยนะ
มามามาพยุงนี่เร็ว ไปไปน้อง
ไม่มีเลย
เอายกมือพนมเอาด้วย โอ้ยยืนก็ได้
ท่านประธาน
ไปเร็วมามาเข้ามารวมกันเร็วจะได้ถ่ายภาพครั้งเดียว
นั่งลงค่ะนั่งลงนั่งลงนี่ค่ะนั่งลงค่ะ
นั่งลงโอ้ยหดหูนั่งลงเอาไม่ได้
เอานั่งเอา
เออ
โอ้ย
การหาของเครื่องได้หัน
เถือขันเถือขันน่ะ
ขันขันได้ได้บานนี่ มีมีมีก็ส่งน้ำอานนท์มาส่งน้ำให้คุณตา มีแต่ความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืนคำคุณลูกหลานทุกทุกคนสาธุเด้อผู้กระทำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงเกิดวัน ปีใหม่พาลูกพาหลานมาส่งให้มีอายุมั่นขวัญยืนต่ออายุมั่นยาวนานเป็นที่พึ่งของลูกของหลานเป็นผู้เป็นอ้าวผู้นี้ อ้าวลืม
คือกัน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 
ยันเปล่าให้ยาหน่อยได้ยาหน่อยไปนั่งจังเบากัน ยันเปล่าให้ยาหน่อยไปนั่งก่อนยาหน่อยยันเปล่าแอนแอนน้องบัวน้องบัวอย่าเพิ่งน้องบัวอย่าเพิ่งลูกน้องบัวอย่าเพิ่งถอยก่อนถอยก่อน
ถอยมา
ได้วัดได้วัด
ไป
ไม่ต้องเรียกก็ได้
ไม่ต้องเรียก
ไป
มาเลยมาเลย
ขอขมาปู่ย่าตายายกันน่ะ
อ่าเดี๋ยวเอาทุกคนนั่งเอานนท์ไปนั่งข้างพี่บัว
อ่านั่งลงนั่งลง
พี่บัวพี่บัวเดี๋ยวก่อนลูก
อ่านั่งลงนั่งลง
อ่านั่งนั่งนั่งลูก
อ่า ตาเป็นตัวแทนของลูกของหลาน อ่าพามาหดมาสงมาขอพรมากราบอโหสิกรรมสิ่งใดที่ลูกหลานได้เคยล่วงเกินโดยความคิดก็ดีโดยการกระทำก็ดี อ่าขอให้อโหสิกรรมให้ลูกให้หลานทั้งหมดทั้งสิ้น อ่าลูกหลานก็ขออวยพรให้เบิดให้ให้อายุมั่นขวัญยืน
สาธุ
อยู่เย็นเป็นสุข
เย็นเป็นสุขเป็นลมโพลมไส้ของลูกของหลาน ตลอดไป
อายุแดงมีดี
มามานั่งนี่
อยู่ดีมีแฮง
เอาเอาเอาได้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 
เอาไหนก็ได้
ไปก็ได้ไปก็ได้
เอาพี่ฟิว พี่ฟิวมานี่ก่อน
สายบัวเดิน
ได้ได้เบิดไปยังยัง
ได้
เอาบัวไป
ไปนนไป
แล้ว
แม่แล้วหนูอ่ะ
ด้วยกันค่ะด้วยกันข้างหลังนะมีอ่าไปลูก
ไปลูกไปทำไปทำลูกไปทำ
เออไป
ขอให้แข็งแรงนะคะ
จับ อย่างนี้สิจับอย่างนี้
แข็งแรง
เก่งนะคะ
อ่า
หนูต้องมาทุกปีนะคะสงกรานต์น่ะลูก
เอาให้ให้
เนี่ยเก่ง
ให้ให้ตาเทืองไปตาเทืองก่อน
เรียนเก่งๆไปแข่งขันอะไรก็สำเร็จมาอย่างเดียวนะคะ
จุ่มน้ำแล้วก็อ่าไปให้ตาก่อนให้ตาก่อน
ตามแม่ไปเลยนะ
อ่าตามไปตามไปลูกไปไป
คิวหน้าเลย
ขอหนูอายุมั่นขวัญยืนนะลูกนะเรียนหนังสือเก่งๆโตมาให้เป็นเจ้าคนนายคนนะลูกนะ ให้ปู่ย่าตายายพึ่งพาอาศัยนะคะหนูขออายุมั่นขวัญยืนนะคะขอให้หนูมีความสุขความเจริญนะลูกนะ
ไปไหน
ไปนั่น
โอ้ชิงช้าเหรอ
ว่างโป่งเลยว่ะ
ว่างเลย
แอนนา หน้าให้นนท์เล่นด้วยนะลูก
สำเร็จมุ่งมั่นปรารถนา
นนท์ยังไม่ได้ขึ้นเลย เอานนท์ไปกับแอนนาเร็วๆเอาไปล้างมือนนนนนโอ่งอยู่ตรงนู้น
นี่มันนี่มันเป็นน้ำสะอาดนะ
แถวเปลูกแถวเป
มันไม่ใช่น้ำสกปรกมันเป็นน้ำเอาน้ำสะอาดมา
น้ำสะอาดนะลูก ไม่ได้น้ำสกปรกไปพี่เสือ
มาเสือมาเสือ
ไปกระป๋าหน่อยไหมไปกระป๋าหน่อยไหม
ตรงแถวเปก็มี
ถือขันให้ป๋าที่เป็นผู้โหย
ไปไป
ไปเสียไปเอาเดี๋ยวโอ้ยแล้วยังหูจักไอ้บอกคือยังหูจักว่างเอาไว้ปุ๊บ
ไหนนอน
ไปคนคนละจุ่มคนละจุ่ม
แมนคนละจุ่มเอาเฮ้ามาสาธุอยู่ดีมีแห้งแข็งแรงแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีอยู่ดอกสาธุรวยรวยแห้งแห้งลำรวยลำรวยสุขภาพแข็งแรงอยู่น้ำอยู่น้ำหลาน
ปรารถนาการ
แข็งแรงแข็งแรงไปรอไปมวนได้
ปรารถนา
ไปเก็บมาหมดหามาหน้าหู
มุ่นคอนไปแล้วมุ่นคอนโอ้ยไปไปปูหดรถนี่เนี่ยค่ะ
ไปใส่เก็บมะม่วงหามะนาวโหน่ะ
เขาถึงไหน
ขอทิ้งหน่อยขอ
เอาไปทำเลยคะ
ถุงถุงถุงหามะนาวโห
น้องกินเป็นเหรอ
ถุงไหนมาถุงไม่ใช่ถุงไหนอ่ะ
น้องเคยกินเหรอลูก ใครพาน้องกิน มามาหาถุงก่อนมาเด้อ
ไปแม่ลูกไปแม่
เอาหา
นี่นี่เป็นได้แล้วเป็นได้แล้ว
ได้แล้วปะ
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วจะพูดไปอยาก
ไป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 
ไปเก็บเอาเก็บเอา
เอ้ยพอที่กำลังเอาขวัญจะรู้เท่าแม่นะ
ไปไปให้ปู
เอาเอาขันมันนี่ว่างลงก่อนเออ
เอาไปเด้อไปหด
หล่นหล่นหล่น
รับเอาพ่อดีๆเด้อเนี่ยเว้ยนี่รถน่ะรับเอาพ่อดีๆใส่รถทุ่งมันไปสูงรถสูงยังไงสำคัญเลยลูก
ไปไม่ได้เด็กผู้หญิงยิงกระต่ายไม่ได้
ย้อนโคตรนี่นะ
อ๋อมันมีสองต้น
โอ้ย
ก็โคตร
อ่ะนนท์นนท์รับได้ไหมปิ้ว
คนคนโมโหที่ว่าเคยหนักมาก
รถมันร้อนอยู่
ถุงน้
หนูน้ำค่ะเดี๋ยวหาน้ำให้
นี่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 น้ำอยู่วางอยู่บนเบาะนี่
ำเขาก็เหมือนเราเลยที่
อ้าวทำไมอ่ะอ่างั้นขึ้นมาขึ้นมานั่งตรงนี้มา อ่ามาเคาะรองเท้ามา
ช่วยเขาให้หน่อย
อ้าว
ช่วยเขาให้หน่อยเท้า